ที เอส มันไม่มีคนเล่นเยอะอยู่แล้วตอนนี้เขาเล่นฟรีแรง
ติดมันถามหากูด้วย ติดมันถามหาว่าอะไร
ไม่ได้ชื่อวรวุฒิผมเห็นโพสต์มันอยู่เฟซผมมันเล่นหลายคน
อะไรเนี่ยเอ็งเอ็งเล่นกับใครเนี่ย
ฟิวดิฟิว
โหฟิว
รู้ไงแต่ไม่รู้
เฮ้ยโอ้หลงกัน
เฮ้ยแผงหลังกำลังโดน
มีคนบวกเหรอฟิว ถ้างั้นนะ
เราขึ้นรอ รอไอ้ฟิวเล่นแล้วกัน
เบียร์ขอของหน่อย เบียร์เบียร์
อยู่ไหนพี่
เอ็งเอาไหม เฮ้ยปีกลางมาเอาแล้วไอ้ไว้หลังมึงไว้
ไม่ไม่ไม่มันมันตีกัน มันตีมันตีมันตีกันมันตีกัน
เฮ้ยมันเอากูฟิวฟิวไหล
สี่ห้าตัวเลย มันตีกันมันตีกัน
ที่มันไม่ตายเอาไว้
เออเท่าไหร่ขึ้นไปสามพี่ฟิว
ไว้ไว้ ตายสองไว้
โอเวอร์หลังโอเวอร์หลัง
ฟิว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 มีตัวโดดหาฟิวมีตัวโดดหาอีกตัวนึงระวัง มันดักมันดักมันมันดักมันดักสะพานแอลมึงวิ่งไปฟังหลังมันดิ
กูได้แล้วหนึ่งเซตพี่ฟิวอ่ะ ไอ้เรื่องของมัน ซีกูโดน นี่มันตามมันว่ะ เอาตามหัวหัวไม่จำเป็น
จังไว้ตัดสามที
สวยฟิว เฮ้ย
ไว้ขอร้องเล่นใช้สมองหน่อยไว้
ไม่งงนงนน
เล่นใช้ไม่ค่อยใช้เลยสมองเราอะ มีหรือเปล่าวะกูบอกแล้วเวลาเล่นเกมเวลาชวนกูมาให้สมองมาด้วย
ไม่ไม่ไม่
แค่ไว้แต่ที่บ้าน
ไม่ไม่แล้วกู กูได้เล่นเกมมันก่อนเนี่ยฟิวเข้าใจยัง
แต่ไม่
เรียบร้อยแกแตก
อุ้ย
แทงไปดูแม่งหน่อยยังไม่ทันหายเหม็นกระเด็นไปหนึ่งศพซะแล้ว
แอล ดี พี ล่อมาชั้นหนึ่ง พวกกูโอเวอร์
ตาย ไอตีแตก
เฮ้ยแผงหลังกำลังโดนแทงไปดูแม่งหน่อยดิเฮ้ย
เฮ้ยกูแตกโอเวอร์พี่พี่โอเวอร์หลังโอเวอร์หลัง
อุ้ยอุ้ย กูแตก
โอเวอร์อะไร
โอเวอร์โอเวอร์มีเนี่ยตรงผมก็ผมตายเนี่ยบนสะพานเนี่ยตรง L เลย
โอเวอร์มีดเหรอ
แตกไอ้เหี้ยเออ
โดดปะมาโดดปะ พี่มันโดดลง
เฮ้ยแผงหลังกำลังโดนแทงไปดูแม่งหน่อยดิเฮ้ย
บนหลังคา หลังคาหลังคา
หลังคาหลังคาฟิว
หลังหลังหลังคาบ้านอ่ะพี่ฟิวดักชั้นหนึ่งดิ
ฟิว ชั้นแรกชั้นแรก
เบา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 
พี่พี่พี่
เล่นอยู่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อ่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมวิ่ง
มันมีตัวซองโอเวอร์อยู่กับกู
ผมขึ้นตึกแล้วนะ
เฮ้ยแผงหลังกำลังโดนแทงไปดูแม่งหน่อยดิเฮ้ย
ยัดตู้ก่อนพี่ยัดตู้ก่อน พี่พี่ยัดตู้ไปยัดตู้มีดมา
อะไร
เออแปลกๆนะ
อะไรเออ อุ้ยโหดอุ้ย อุ้ย ตดยังไม่ทัน อุ้ยอุ้ย ตดยังไม่ กูชนะชื่อเลยของ
ซ้าย
โอ้ยไอ้เหี้ยดูไม่ตาย กูกับหลับกับหลับ
เกือบหลับ
ตดยังไม่ทัน
ทำไมกันเอาเลย
ไอ้เหี้ยนี่ไม่ตายขวดปัญญาอ่อน
มาเล่นมาปกติกูมาไม่ฟิว
ฟิวฟิวพวกมันตามมาฟิว ฟิวรอก่อนนะกูไปกูไป L นะ
มันขึ้นตึกไหน
ตึกนั้นแหละน้องอุ้ย อุ้ย อุ้ย
เฮ้ยแผงหลังกำลังโดนแทงไปดูแม่งหน่อยดิเฮ้ย เฮ้ยแผงหลังกำลังโดนแทง
ดักให้อยู่ดักให้อยู่มาแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ย
ตายตายตาย
ตายหนึ่ง
อย่าเล่นนะอย่าเล่นอย่าเล่นนะตึก
ได้ของผมปะ
ได้ไอ้เหี้ยไก่เก็บตัวไปอ่ะ
พี่เดี๋ยวผม
เอ้ยใครเก็บหัวไปพูดผิด
ไม่ต้องบิน
ฟิวไม่อยู่ใครอ่ะ
ตดยังไม่ทันหาย
เอ้าไอ้เจ๊ไก่อยู่ข้างบนเหรอวะ
ตบตะแล้ว
ขึ้นอีกสองตัวเลยขึ้นอีกสองตัวเลย
โอ้โหไม่รอด
โอ้เล่นเหลือหนึ่ง
สอง
ทนายยิงกู
ตดยังไม่ทันหายเหม็นกระเด็นไปหนึ่ง
ฟิวฟิวแคลรี่ตามหลังมึงฟิว
ตดยังไม่ทันหาย
ฟิวหลังบนหัวมึงฟิวบนหัวมึงฟิว
ตดยังไม่ทันหายเหม็นกระเด็นไปหนึ่ง
ของแล้วกันเว้ย
ตดยังไม่ทันหายเหม็นกระเด็นไปหนึ่งตบตะแล้ว
ตายหนึ่งฟิวตายตายหนึ่งฟิวตายฟิวตายฟิว
หมดไอ้สัตว์มาดิ
สวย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 เพื่อน
เอาพี่นี่ใครยิงกูเนี่ย
มารู้ไปด้านหลังแล้วมั้ง
เฮ้ยแผงหลังกำลังโดนแทงไปดูแม่งหน่อยดิเฮ้ย
ระวังชั้นสอง
ขึ้นเลยป่ะบอย
อยู่อยู่หลังมึง
ขึ้นเลย
เฮ้ยแผงหลังกำลังโดนแทงไปดูแม่งหน่อยดิเฮ้ย
ก็เก็บของเพื่อนมึงวิ่งขึ้นมาเลย ตึกนู้น
ชั้นไหนอะ
ตึกนู้นชั้นไหน กูยัดตู้ก่อน
มีชั้นห้านะชั้นห้าห้องซ้าย
ขึ้นมาตัวหนึ่งมีดบอย วิ่งอีกตัวหนึ่ง
โอ้โหพ่อสี่ตัวฟิวเหี้ย
ตัวหนึ่งแล้วเพื่อน
ฟิวในห้องสามตัว
ไปหนึ่งเพื่อน
ตดยังไม่ทันหายเหม็นกระเด็นไปหนึ่งศพซะแล้วแผงหลังกำลังโดนแทงไปดูแม่งหน่อยดิเฮ้ยแผงหลังกำลังโดนแทงไปดูแม่งหน่อยดิหายเหม็นกระเด็นไปหลังโดนแทง